ที่ถามเนี่ย ผมถามว่าผม มีอะไร ผมมีปัญหาอะไรกับทนายตั้ม ทนายตั้มเพิ่งเดินทางมาที่บ้านกกอกเมื่อวันที่ 22 23 นะครับ ก็เจอกับลุงกับป้าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมถามหน่อยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า มันไม่น่าจะเกี่ยวกับลุงนะครับ มันน่าจะมีปัญหาอะไรกับลุงนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับลุง <laughs> มันจะ ไปเกี่ยวพันกับอะไรครับ คุณเลิฟยู ลุงเข้าไปปรับความเข้าใจกับ ทนายตั้มหน่อยนะคะ เมื่อวานเห็นภรรยาแกโพสต์ว่า โพสต์แล้วไม่สบายใจ เข้าไปคุยกับแกเลยนะ คะลุง ห่วงแอนสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อ่านคอมเมนต์หนูหน่อยค่ะ อ่านแล้วนะครับเลิฟยู ทนายตั้มเป็นอะไรครับ ที่ถามเนี่ย ผมถามว่าผม มีอะไร ผมมีปัญหาอะไรกับทนายตั้มไม่ได้มีอะไรนะครับ ทนายตั้มเพิ่งเดินทางมาที่บ้านกกอกเมื่อวันที่ 22 23 นะครับ ก็เจอกับลุงกับป้าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วในไลฟ์สดคุณรัชพลทนายรัชพลวันนั้นน่ะ ทนายตั้มพูดถึงพระอาจารย์ มันไม่น่าจะเกี่ยวกับลุงนะครับ มันน่าจะมีปัญหาอะไรกับลุงนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับลุง <laughs> มันจะ ไปเกี่ยวพันกับอะไรครับ มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ ผมถามหน่อยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
อะไรนะหน้าไป
ผมรู้นะครับ แต่ผมไม่พูด ผมเลือกที่จะไม่พูด ผมบอกแล้วคนที่คอมเมนต์เข้ามาไม่ดีนะครับ ให้ถอยหลังกลับไปยืนอยู่ตรงจุดเดิมนะครับ ไม่ต้องมาป่วนนะครับ ไม่ต้องเข้ามากวนนะครับ ไม่ต้องเข้ามากวนให้ลุงพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ คุณคิดผิดครับ คุณคิดผิดแล้วนะครับ คุณคิดผิดแล้วที่คุณเข้ามาแบบนี้ แต่ถ้าอยากเจอตัวเป็นๆครับ เชิญที่บ้านกกอกครับ